คือคนอื่นจะจำกัดความนิยามยังไงก็แล้วแต่ว่าเป็นอาสาหรือเป็นการทำความดีอะไรฝนไม่ได้สนใจอะสนใจแค่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำ จริงๆแล้วเรื่องจิตอาสาฝนก็ไม่รู้ตัวนะว่ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่รู้แต่ว่าเราสนใจอ่ะอาจจะเริ่มต้นจากการที่เราเคยอยู่ชุมชนต่างจังหวัดมันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเวลาเราเข้ามหาลัยแล้วเราถึงได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรน่าสนใจมากกว่าการเดินทางไปเที่ยวอย่างเดียวก็เลยหางานที่มันไปเที่ยวด้วยแล้วก็มีอะไรให้ทำด้วยมันก็เริ่มมาจากตอนมหาลัยอะค่ะจิตอาสาออกค่ายล่ะจากนั้นมาเรื่อยอะค่ะจริงๆแล้วฝนถือว่าในการช่วยเหลือคนอื่นฝนค่อยได้เรียกว่าตัวเองเป็นอาสานะรู้สึกว่าการที่เดินออกไปข้างนอกไปเห็นคนแก่เดินข้ามถนนเราก็ช่วยพาเขาข้ามถนนหรือว่าแม้แต่การคัดแยกขยะของเราอะไรอย่างเงี้ยฝนก็ถือว่านั่นคืองานงานหนึ่งนะก็คือการช่วยเหลือสังคมอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าในพื้นฐานเราอ่ะมันมีจุดนี้อยู่แล้วที่เราอยากจะทำสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้มันดีขึ้น ก็เริ่มจากการไปเพจอาสาพาเพื่อนเที่ยวเนี่ยแหละจริงๆอ่ะมันก็มีปะปายบ้างที่เราไปอ่านหนังสือเสียงให้คนตาบอดฟังที่แบบจริงจังเลยก็คือเนี่ยพาเขาเที่ยวแล้วเราก็รู้สึกมันประทับใจอ่ะด้วยความที่เรามองเห็นแต่เขามองไม่เห็นแล้วเราต้องสื่อสารให้เขาฟังว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างบรรยายบรรยากาศให้เขาฟังแล้วคือบางคนพาไปเจอทะเลเขาบอกอายุเขาเนี่ยประมาณสามสิบแล้วเขายังไม่เคยเห็นทะเลเลยเขาบอกว่าวันนี้น้ำคลื่นแรงนะเขาไม่ให้ลงขอสัมผัสหน่อยได้ไหมขอให้เขาได้รับรู้ว่าเออน้ำทะเลมันเป็นยังไงหรือว่าทรายมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งที่เราทำอ่ะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเราทำให้เขาได้อ่ะในวันนี้ ฝนอยู่ใน Volunteer สี่สิบสี่สมาชิกตกราวๆสองร้อยคนกลุ่มนี้เหมือนเป็นกลุ่มที่พ่วงจากสมาคมคนตาบอดจุดประสงค์ของกลุ่มคือตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆพี่น้องอาสาทั้งหลายมีกิจกรรมเขาก็จะส่งลิงก์มาบอกว่าเออขอจิตอาสาหน่อยได้ไหมทางสมาคมได้รับการติดต่อพาคนตาบอดเข้าฉีดวัคซีนทีเนี้ยการฉีดวัคซีนมันก็มีขั้นตอนของมันในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องมีการเดินทางมีจุดแต่ละจุดเพราะว่าถ้าเขาเดินเองอ่ะเขาจะหาจุดไม่เจอเลยว่าเขาไม่รู้มันอยู่ตรงไหนทีนี้มันจะวุ่นวายมากถ้าเกิดไม่มีอาสามาช่วยนะจุดจุดนี้ คือตัวเขาเองก็จะลำบากเจ้าหน้าที่คนอื่นก็จะต้องลำบากมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะพาแต่ละคนไปได้ก็คือเราก็อำนวยความสะดวกโดยภาพรวมทั้งหมดของเขาตั้งแต่เขาลงจากรถมาจนถึงขึ้นรถกลับบ้านต้องการพาเขาให้ฉีดวัคซีนให้สำเร็จ <laughs> นั่นแหละคือจุดประสงค์เราอำนวยความสะดวกเขาเพื่อให้เขาได้ฉีดวัคซีนให้เขาได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ของเขาถ้าแต่ละคนมีวัคซีนเป็นวัคซีนหมู่ขึ้นมามันก็น่าจะช่วยให้เชื้อมัน กระจายได้น้อยลงกว่านี้ จริงๆแล้วสถานการณ์อย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับว่ามันเสี่ยงในระดับหนึ่งคือคนรอบตัวเขาก็พูดหมดแหละว่าเออเชื้อมันเยอะนะถ้าจะออกมามันอันตรายอยู่พอสมควรก็ห่วงตัวเองเหมือนกันแต่ก็คิดว่า save ตัวเองเท่าที่ save ได้แล้วพยายามอย่างที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นการฉีดแอลกอฮอล์ใส่แมสหรือว่าดูแลตัวเองให้แข็งแรงแล้วเราก็คิดว่าคนตาบอดเขาก็ save ในระดับหนึ่งต่างคนต่าง save กันอย่างแต่ถ้าเราไม่ออกมาเลยมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเรานิ่งดูดายอ่ะเพราะมันมีกลุ่มคนอีกตั้งหลายคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมูลนิธิต่างๆที่เป็นอาสาทั้งหลายแหละเขาเสี่ยงกว่าเราหลายเท่าอ่ะคือเราแค่สละเวลามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นยอมรับให้ได้ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็คือฝนก็ไม่โทษใครเพราะว่าเราก็ถือว่าเราเลือกแล้วเราเลือกที่จะมาเองอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยไม่ช่วยเหลือกันเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเลยเราเต็มใจที่จะทำมันเรามีความสุขที่จะทำ คือฝนไม่เคยคิดว่าตัวเองทำไปทำไมอะเพราะว่าฝนตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำคือคนอื่นจะจำกัดความนิยามยังไงก็แล้วแต่ว่าเป็นอาสาหรือเป็นการทำความดีอะไรฝนไม่ได้สนใจอะสนใจแค่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำเพราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปทำมามันเหมือนเราไปช่วยเหลือเขานะแต่จริงๆอะเขาก็ช่วยเหลือเราให้พลังที่ดีในทางบวกกลับมาหาเราไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคำขอบคุณหรือว่ากำลังใจข้อคิดชีวิตของเขาในแต่ละแง่มุมมันมีคนที่ลำบากกว่าเราแย่กว่าเราเขายังสู้เลยอะแล้วทำไมเราจะไม่สู้อะเราต้องสู้ดิในเมื่อเราแบบครบทุกอย่างเลยสองมือสองแขนสองขาตาสมองเราครบทุกอย่างเลยเราก็ต้องสู้อะเราต้องทำอะแล้วอะไรที่เราช่วยเขาได้อะมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะก็ทำ ก็อยากจะบอกทุกคนถ้าในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราเห็นอยู่ว่ามันวิกฤตแค่ไหนก็อยากให้คนที่พอที่จะช่วยเหลือกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบคนข้างบ้านติดเชื้อโควิดคุณอาจจะแค่เอาอาหารไปแขวนไว้ให้หน้าบ้านเขามันก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องมาออกงานอาสาก็ได้ไม่จำเป็นต้องออกมาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินตัวก็ได้เอาแค่ง่ายๆรอบๆตัวเราอะมันก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นนาทีนี้ช่วยอะไรกันได้อะก็อยากให้ช่วยเหลือกันอย่าเกี่ยงว่ามันเป็นหน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะให้สังคมมันเดินไปด้วยกันเนี่ยมันต้องอาศัยการพึ่งพากันถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงของเรามันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายมันไม่ได้เดือดร้อนเงินทองอะไรเรามากมายขอแค่มีใจที่จะช่วยมันก็จะรอดมันก็จะเดินไปด้วยกันได้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าเราช่วยกัน